วันนี้จะเทศเรื่อง นิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้านี่ มันเป็นอุปสรรค ของภาวนาทำสมาธิ ถ้าว่าถึงเรื่อง ภาวนาสมาธิ คือทางพ้นไปจากโลก เรียกว่าสมาธิภาวนา ผู้ที่ยังอยู่ในโลก ก็ให้ควรรู้ไว้ นิวรณ์ห้า เป็นอุปสรรคยังไง นิวรณ์ห้านั้น มี ห้าข้อด้วยกัน กามฉันทะ ความยินดีพอใจในกาม พยาบาท คิดสองล้างสองผลาญ ทั้งตนและคนอื่น ทินนิทะของง่วงเหงาเข้านอนอุทธัจจะกุกุจจะ ของฟุ้งซ่าน ไม่รำคาญใจ วิจิกิจฉา ลังเลตกลงสงสัยไม่ได้ ตกลงลังเลสงสัย ตัดสินใจไม่ได้ มีห้าข้อเท่านี้ กามฉันทะ ข้อแรก พูดถึงเรื่องกามแล้ว กว้างขวางพิสดารมาก ท่านพูดถึงเรื่องกามคุณ คือเห็นคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ กามคุณห้า ความยินดีในรูป ความยินดีในเสียง ความยินดีในกลิ่นความยินดีในรส ในโผฏฐัพพะ ความยินดีนั่นแหละเป็นตัวกาม มีความยินดีอย่างเดียวเท่านั้น ตลอดหมด เห็นรูปก็ยินดี เมื่อฟังเสียงเพราะก็ยินดี ถูกกลิ่น หอมหวนชวนระลึกคิดถึง ก็เป็นกาม ก็มีความยินดี รส สัมผัส ไม่ใช่รสอาหาร รสสัมผัส ถูกต้อง เขาซาบซึ้งเข้าไปถึงใจ อันนั้นเรียกว่ารสยิ่งกว่ารสอาหาร รสอาหารมันก็ซาบซึ้งเข้าถึงใจเหมือนกัน ถึงว่า สัมผัสตัวลิ้น แต่มาเข้าซาบซึ้งเข้าไปถึงใจ พอใจยินดี สัมผัสเกี่ยวข้องถึงเรื่อง ถูกต้อง สิ่งที่นิ่มนวล ส่วนในระลึกคิดถึง หรือพอใจยินดี นั่นเรียกว่ากามคุณห้า คำว่ากามฉันทะในที่นี้ว่าถึงกามซะก่อน เรื่องเรื่องความยินดีซะก่อน มันเป็นอุปสรรคได้ยังไงครับนี่ ความยินดีในของนี้มันก็ ไม่เข้าถึงสมาธิภาวนาให้มันสิ ท่านเรียกว่ากามกิเลส คือมันพัวพันยินดีพอใจ จึงไม่สามารถลุล่วงเข้าไปถึงธรรมะ คือความสงบได้ เรียกว่ากามกิเลส ทั้งกามโยคะ คือประกอบอะไรทั้งหมดติดพันพัวพัน เกี่ยวข้อง เนื่องด้วยกามทั้งนั้น จะคิดจะนึกตึกตรองสิ่งใดของหมด แม้จะประกอบภารกิจภายนอก ยังเนื่องถึงเรื่องกามทั้งนั้น เรื่องกามโยคะ กามสังโยคกันเดียวกัน ถ้ากาม พวกกามชนก นั่นจะค่อยพ้นจากกาม คือไม่เกี่ยวข้องด้วยความเพลิดเพลินความพอพอใจ หลุดพ้นไปจากความพอใจความยินดีเป็นรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันจะมากระทบกระทั่ง มันเป็นกาม เรียกว่าเนกขมมะ มันสักแต่ว่า ไม่ได้พัวพันด้วย เมื่อพ้นจากอันนี้แล้วมันก็ ไม่เกี่ยวข้องพัวพัน แต่มันยังอยู่กายของเรายังมีอยู่ มันก็ต้องสัมผัสเกี่ยวข้องพัวพัน รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็ต้องมีเป็นธรรมดา แต่หากพ้นเสีย ด้วยเหตุที่มันกังวลเกี่ยวข้อง นี่เป็น เครื่องบริสุทธิ์ ของใจผู้เข้าถึงเนกขมมะ เรียกว่ากามทินกก็เรียก เนกขมมะก็เรียก กามทินกในที่นี้นั้น คือเห็นโทษทั้งห้านั่น เห็นโทษทั้งห้าประการนั้น ไม่ใช่เห็นครั้งหนึ่งครั้งเดียวแล้วก็แล้วไป เห็นตลอดกาลเวลา เรียกว่ากามทินก จะเห็น รูปเห็นเสียงได้ยินเสียงฟัง ถูกกลิ่นลิ้มรสถูกสัมผัส เห็นอาการที่กระทบนั่นนะ มีหูมันก็กระทบเสียง มีจมูกก็กลิ่นมันกระทบ รูปเสียงกลิ่นรส รสในที่นี้นั้น หมายถึงความคือซาบซึ้งภายในใจ เข้าไปติดเข้าไปซาบซึ้ง เข้าไปถึงใจ นั่นเรียกว่ารส อย่างเรา ได้เห็นรูปอย่างเงี้ยรูปสวยๆงามๆรูปที่น่าเพลิดเพลินเจริญใจ จิตอกจิตใจ เพลินมัวเมา ในรูปนั้น หรือเสียงนี่เป็นต้น ชอบอกชอบใจมันได้ยินเสียงดีๆก็เพราะ ไม่กินข้าวก็ได้ อาหารตั้ง ส่วนลด อาหารที่ สัมผัสปลายลิ้น ครอบงำหมด ถึงขนาดนั้นน่ะ จึงเรียกว่าอุปสรรคในการทำความเพียรภาวนา ทำสมาธิไม่ลง ทำสมาธิไม่ได้ ประพฤติพรหมจรรย์ไม่อยู่ โดยเฉพาะเรื่องกามกิเลส ที่เรียกว่าศีลข้อที่สาม ประพฤติพรหมจรรย์ธรรม มันไม่เป็นธรรมใช่แล้ว มันเป็นข้าศึกแห่งพรหมจรรย์ นั่นเรียกว่าอสัทธรรม ของมันเป็นไม่ใช่ธรรม แต่คนทั้งหลายทั้งโลกหมด ไม่ว่าสัตว์ตัวใดทั้งหมด เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ก็ยังเป็นอาสธรรมร่ำไป สิ่งที่ไม่เป็นธรรมชอบนัก ดิ้นรนกระเสือกกระสนหาแต่สิ่งที่ไม่เป็นธรรม สิ่งที่เป็นพรหมจรรย์นั้นไม่ชอบ นี่เรียกว่า อุปสรรค คำนี้ข้อต่อไป พยาบาท พูดในทางปฏิบัติแล้ว พยาบาทไม่ต้องอาฆาตปองร้ายสองผานคนอื่น สิ่งอื่น พยาบาทคือตัวนั่นแหละ ตัวกามฉันทะนั่นแหละ มุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตัว ทำให้ได้ใจตนเอง ดังที่ได้ยินข่าวในจดหมายเรื่อยๆในหนังสือพิมพ์เรื่อยๆอยากแทบทุกวันนะนะ ประพฤติผิดมิจฉาจารถึงขนาดว่า ฆ่าตาย โดยที่ไม่คิดถึงความทุกข์ของคนอื่น เอาแต่ความสุขของตนเอง อันนี้นะเรียกว่าพยาบาท ถ้าไม่ถึงกับฆ่า แต่คิดเอาส่วนตัว เรียกว่าพยาบาท อันเดียวนั่นเนี่ยเกิดมาจากอันเดียวนั่นเนี่ย ตัวกามฉันทะตัวเดียวเนี่ยเป็นเหตุ ทิฏฐมิทะ เมื่อเห็นเมื่อเป็นเช่นนั้น กามฉันทะครอบงำ ในใจแล้ว ความซึมความง่วงเหงา ในเรื่องนั้นเกี่ยวข้องในเรื่องนั้น ไม่สามารถที่แยกจิตใจออกจากเรื่องนั้นได้ ทินวิทะ ซึมเศร้า ง่วงเหงา คิดไหนคิดไปไหนกัน เวียนวกกลับขึ้นมาจากนั้น จึงว่าเป็นอุปสรรคพุทธเจ้าพุทธเจ้าคนนี้ ฟุ้งซ่านในรำคาญ ก็ฟุ้งเลยสิ ฟุ้งซ่านในเรื่องเก่า ไม่ไปไหน กังวลเกี่ยวข้องอยู่เรื่องเก่า ทำมาหากินสิ่งใด ก็คิดแต่เรื่องเก่า วนมาของเก่า มันฟุ้งซ่านในรำคาญอย่างนั้น เมื่อความคิดอันนั้นนะ คนเราจะพูดวันข้ามคืนรุ่งก็ตาม กังวลแต่เรื่องเก่าพูดแต่เรื่องเก่าคือมันวนเวียนมาของเก่า มันจบลงของเก่าแล้วนะ พูดไปได้ไปนั้นก็จบของเก่า วิจิกิจฉา ลังเลแล้วท่าน จะสมประสงค์หรือไม่สมประสงค์เราต้องการ ที่เราต้องการปรารถนานั้น ได้หรือไม่ได้เนาะ จะเป็นไปหรือไม่เป็นไปเนาะ ไม่ลังเลสงสัย คือว่าจับต้นตัวเดียวแล้ว ตลอดหมดทั้งห้า อันนี้พูดในทางปฏิบัติ พระพุทธเจ้าเป็นเทศนาไว้ ทำทุกหมวดทุกหมู่ เทศเพื่อให้แก้ตัว เพื่อให้ชนะตัวเอง ไม่ได้พูดออกจากตัว มันไม่ยังถูกทำคำสอนพระพุทธเจ้า จึงมาอธิบายทั้งห้าข้อใน อธิบายในตัวของเรา มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเกิดขึ้นมาในโลกนี้ทั้งหมด ย่อมพัวพันอยู่ด้วย กามคุณห้า ย่อมพัวพันอยู่ด้วย นิวรณ์ทั้งห้านี้ ไปไม่รอดสักตัวเดียว มันเป็นอุปสรรค ของสมาธิภาวนา ฌานสมาธิ มีอันนี้เป็นเครื่องขัดข้องแล้วไปไม่ถึงไหน ขั้นถ้าพ้นจากนี้แล้วกัน ไม่มีอันนี้เป็นเครื่องเกี่ยวข้องพัวพัน มีกามฉันทะเป็นต้น ถึงเนกขัม คือการสละ กามฉันทะคือเห็นโทษของมัน เห็นโทษแต่มันยังติดอยู่ยังพัวพันอยู่กับกาย กับใจ แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องพัวพัน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพิจารณาตัวนี้ กามฉันทะตัวนี้ มันก็เห็นด้วยกัน เห็นจริงขึ้นมาทุกอย่าง อย่างอธิบายมันชัดขึ้นมาเลย มันชัดจริงขึ้นมาภายในใจของตนอย่างนั้น จิตมันวางลงไปได้อย่างนั้น มันก็ลงถึงสมาธิ มันก็ลงถึงฌาน ฌานนั้นมันคือสงบไปเฉยๆ นิวรณ์ทั้งห้าในเพียงแต่สงบเฉยๆคือมันสงบ แล้วมันไม่คิดไม่พิจารณา บางคนก็ถือว่าตนได้สำเร็จมรรคผลนิพพาน หรือถือตนถือตัว เมื่อได้สำเร็จแล้ว มาเวลามันกลับออกมาจากนั้นมา มันนิ่งหมู่ใหญ่กว่าเก่า อันนี้เป็น ที่ซ่องสุมของ นิวรณ์ห้า คือความสงบเฉยๆถ้าหากว่า เนกขัมมะ ออกจากไอ้กามไอ้กามทินก เห็นโทษจริงๆจังๆ มีปัญญาค้นคว้ามันจะอยู่ตรงไหนซอกไหนมุมไหน ตามรู้ ตามดูตามรู้ของมัน มันอยู่ไหนก็กระชากออกมาหมดเลย มันหลบซ่อนอยู่ตรงไหนไปกระชากออกมา ขยี้มันให้หมดเสีย อันนั้นเป็นสมาธิ ไม่มีที่หลบซ่อนแล้วกัน หมดเรื่องไป แต่ถึงขนาดนั้นก็ยัง มีอาการเล็กน้อยอยู่เหมือนกัน ท่านยังบอกว่า โสดาไอ้สกิทาคานาคา ทำกิเลสให้เบาบางลงไป แต่ยังไม่ทันหมดสิ้น สกิทาคานาคาทำกิเลสให้เบาบางลงไปแต่ยังไม่ทันหมดสิ้น ต่อเมื่อถึงพระอรหันต์ จึงจะหมดคือหมายความว่า ปัญญาไม่สอดส่อง รู้เรื่องของมัน แต่ยังมี ในเลือดในอยู่นั่นเนี่ย ถ้าหากถึงพระอรหันต์เปิดโปงหมด มีซ่อนเร้น ตัวกามกิเลสจึงว่าเป็นร้ายกาจมาก กามฉันทะเป็นตัวร้ายกาจที่สุด เป็นเครื่องผูกมัดสัตว์ทั้งหลายอยู่ในวัฏฏะนี้ให้เวียนว่ายตายเกิดโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ผู้ที่อยากจะพ้นจากทุกข์ ทำสมาธิภาวนานี่แหละ จิตใจใสสะอาดแล้ว รู้เรื่องของกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ ค่อยเบาบางลงไป ในผลที่สุดให้ถึง ความพ้นความบริสุทธิ์หมดจดได้ เราทุกคนเกิดขึ้นมา ในกามกิเลส ตั้งแต่เกิดขึ้นมาในกามกิเลสครั้นก็มีกามมันก็ไม่เกิดเป็นคนมา จึงต้องพัวพันด้วยกามกิเลส จึงต้องมีอุปสรรคคือว่ากามกิเลสกามฉันทะนี่แหละ เป็นเครื่องพัวพัน คนที่จะพ้นจาก ทุกข์พ้นจากโลกนี้ได้ พ่อมาเห็นกามกิเลสเนี่ยกามฉันทะนี่แหละ ท่านจึงบอกว่า นี่ท่านจึงบอกว่ากามฉันทะเป็นอุปสรรค หนทางที่จะไปถึงที่สุดพ้นทุกข์ได้ กามฉันทะนี่แหละเอามาดูมารู้ให้มันเห็นจริง ไม่เห็นจริงนะเหล่านี้ก็ไปไม่พ้น ทุกคนยังพากันพิจารณา ให้เข้าใจอย่างนี้ ที่เรียกว่า นิวรณ์ห้าเป็นเครื่องอุปสรรค คันถ้าปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ ถ้าไม่ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ก็คงรู้ขอรู้ไว้ ให้เข้าใจเสีย ว่าตัวนี้เป็นอุปสรรค เป็นเหตุให้ ผูกขัดข้องมันเป็นเหตุให้ผูกมัดอยู่ในวัฏสงสาร อธิบายเท่านี้แหละนี้ ตั้งใจทำความสงบ อบรมสมาธิภาวนานี่แหละ เป็นเรื่องต้น ถ้าจิตสงบเต็มที่แล้ว นิวรณ์ทั้งห้า ก็จะปรากฏชัดขึ้นมาทีเดียว เมื่อไปพิจารณา เมื่อไปพิจารณาก่อนจิตสงบ จิตสงบ พอสมาสมควรแล้ว จึงค่อยพิจารณา คือว่าความสำคัญที่ เห็นโทษเห็นภัยมานั่นแหละ ทุกตัวตนทุกคน ไม่ว่าหนุ่มแก่ บ่าวสาว อย่าไปเข้าใจว่ากามฉันทะ ทั้ง อย่าไปเข้าใจว่า นิวรณ์ทั้งห้านี้ไม่มี มันซาบซึ้งอยู่ในนั่นแหละ มันมีนิดนิดหน่อยๆติดอยู่ภายในนะ มันเป็นเชื้อ สำหรับให้ ก่อภพก่อชาติ แก่เฒ่าชรามันก็ยังติดอยู่นั่นแหละติดน้อย มันถ้าเราเป็นเชื้อ มันไม่หมดหรอก พอตายไปเท่านั้นแหละ ความอาลัยอาวรณ์ความเกี่ยวข้องผูกพันนั้น ไปเกิดอีก ก่อภพก่อชาติอีก มันจะเจริญเติบโตขึ้นมาก็ค่อยวุค่อย บัวฟ้าออกกว้างออก มันค่อยเจริญขึ้นงอกงามขึ้น มันแก่เฒ่ามาค่อยหุบค่อยเหี่ยวไป แต่มันไม่หมด ไปเกิดขึ้นใหม่ก็ ไปก่อเอานั่นแหละไปก่อ ไปก่อแล้วก็เจริญขึ้นโดยลำดับลำดับขึ้นมา ในกามภพกามภูมิภูมินี้มันต้องมีทั้งนั้น ในระยะที่ มันก่อภพก่อชาติ ในระยะที่มันเจริญงอกงาม สิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ ในระยะนั้นก็ มากมาย หลายอย่างหลายประการ เมื่อความเมานั้นยังมากมายอยู่ มันก็ดูมันจะไม่มี ความเมานั้นไม่มีก็ สร้างความ เพลิดเพลินมัวเมาให้เจริญงอกงามขึ้น ถ้าแก่เฒ่าชำรุดทรุดโทรมไป กามฉันทะมันน้อยอ่อนลงไปแต่มันซึ้งภายใน มันค่อยเห็นโทษ หมดหนทางแก้ไข มันเป็นตัวก็ตาย เอาไปก่อใหม่อีกมันของน้อยๆไปก่ออีก เหมือนกับต้นไม้ มันเกิดขึ้นมาต้นน้อย จนเป็นต้นเป็นลามใหญ่โตมาฐานขึ้นมา กระทั่งออกลูกออกผล มันเป็นลูกเป็นผลแล้วมันก็เก็บไว้ใน ในลูกมัน มันเชื่อไม่น้อยมันเก็บไว้ลูกมัน มันก็เกิดใหม่อีกเกิดเพาะใหม่เกิดใหม่อีกมันไม่เอาต้นไปปลูกหรอกมันไม่ได้เอาหมดทั้งลำไปเอาต้นลำไปปลูกหมดหรอก เอาเม็ดน้อยเดียวเนี่ยมาปลูกขึ้นมาค่อยงอกงามขึ้นมาอีกชั้นเดียวกันกับพวกเรา เกิดมาทีแรกก็เช่นนั้นเหมือนกัน อย่าเข้าใจว่าไม่มี เพราะฉะนั้นจึง อาศัยความสงบแล้วคิดค้นพิจารณาของปนี้ คิดค้นไม่ได้ก็ เรียกว่าไม่มีปัญญา ไม่สามารถที่จะละสางได้